ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 4 ทีมสุดท้ายคู่แรกวันนี้ครับมาดริดทั้งใจครับราชันยังไงก็เป็นราชันเล่นในบ้านซานติอาโกเบอร์นาบิวค่ำคืนนี้สามารถจะชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็กุมความได้เปรียบก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com นะครับอยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พีจะมารีวิวฟุตบอลถ้วยครับเป็นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในการลงสนามเจอกันครับระหว่างราชันชุดขาวและมาดริดครับค่ำคืนนี้จะเปิดสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพี่ให้ทัศนะไปในช่วงต้นว่าค่ำคืนนี้อยากให้อยู่ฝั่งของราชันนะครับเพราะว่าจะชนะซิตี้ได้แต่ว่าเหตุผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับเกมในคู่นี้นะฮะจะเป็นเกมที่ลงเตะในเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับแฟนๆบอลนะฮะได้ตื่นมาดูเพราะว่าเกมนี้คาดว่านะครับจะเป็นเกม5ดาวอย่างแน่นอนนะครับด้วยนี่คือยอดทีมของยุโรปที่มาปะทะกันในเวลาที่เหมาะเจาะครับเต็งหนึ่งตอนนี้นะครับใน4ทีมที่เหลืออยู่นะฮะเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าทีมที่คว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปมากสุดก็จะเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับตรงนี้ที่บอกว่าเป็นเกม5ดาวเพราะว่าอะไรครับอย่างแรกเลยคือสภาพความพร้อมของทีมก่อนครับทางฝั่งของทางเรอัลมาดริดครับในเกมนี้ต้องบอกว่าพร้อมนะครับ 95% ทำไมถึงมีติ่ง 5% ครับตัวหลักของมาดริดในเกมนี้นะฮะจะขาดเพียงแค่ทางเอ็ดแดมมิลิเตาครับสำหรับมิลิเตามีการสะสมใบเหลืองครบนะฮะก็จะติดโทษแบนนะครับไม่สามารถจะลงในเกมนี้ได้แต่สำหรับในตำแหน่งอื่นครับซีดานสามารถจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามแล้วก็มีตัวสำรองที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันครับจะลงประจำการหรือว่าลงหมุนเวียนได้นะครับโดยสำหรับผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางติโบกูตัวครับกองหลัง4คนนะครับฝั่งซ้ายขวาก็จะเป็นทางดานิเอลคาบาคาวครับแล้วก็เป็นทางเอดูอาโดคามาวิกาส่วนประกันหลังคู่กลางวันนี้จะใช้ทางอันโตนิโอรูดิเกอร์ยืนคู่กับทางดาวิดอาลาบ้านะครับเพราะว่าทางเมเตาเนี่ยมีการติดโทษแบนครับส่วนกองกลางครับมาครบเลยครับทั้งลูก้าโมดริชโทนี่โคสแล้วก็เฟเดริโกบอลเบเด้ครับและสำหรับแนวรุกประจำการครบแน่นอนครับฝั่งซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ฝั่งขวาเป็นโรดิโก้แล้วก็หน้าเป้าเป็นคาริมเบเซม่าความพร้อมของทีมครับทั้งสองฝั่งครับมาดริดก็เรียกว่ามา full team ครับทีนี้ไปดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับลูกทีมของโจเซฟเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเหมือนกันครับอาจจะมีก็คือทางนาธานอาเก้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะแต่ว่าก็น่าจะไม่ส่งผลแหละครับในการที่จะจัดทัพค่ำคืนนี้ครับโดยนะฮะในประตูก็จะเป็นทางเอ็ดเดซอนครับและสำหรับตำแหน่งกองหลัง3คนนะครับคาดว่าฝั่งขวาค่ำคืนนี้จะเป็นคายวอลเกอร์ก่อนเพราะว่าในบรรดากองหลังของทางซิตี้นะฮะคายวอลเกอร์เป็นคนที่มีความเร็วสูงที่สุดนะครับเอาไว้เพื่อจะรับมือกับทางวินิซิอุสจูเนียร์อย่างแน่นอนครับส่วนอีก2คนนะฮะก็จะเป็นทางโรเบนดิอาสยืนเป็นประกันหลังตัวกลางครับแล้วก็ทางเป็นทางมาเรโอคันยี่นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถจะสลับสับเปลี่ยนนะฮะเป็นทางไอมริกลาป็อกที่สามารถก็จะลงสนามได้เหมือนกันนะครับส่วนสำหรับในกองกลางตัวรับ2คนก็จะเป็นจอห์นสโตนที่ตอนนี้ก็ยึดตำแหน่งกองกลางตัวรับนะฮะที่เป๊ปดันขึ้นมายืนคู่กับทางโรดี้ครับ และในแนวรุกครับหน้าเป้าแน่นอนว่าเป็นเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์นะครับก็นี่คือจิ๊กซอว์ที่ซิตี้ขาดไปครับต้องบอกว่าในปีก่อนนะฮะซิตี้ก็มาถึงรอบ4ทีมแต่ว่าก็ตกรอบเพราะเรอัลมาดริดครับปีนี้การมีเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เป็นหน้าเป้านะครับจะเป็นกุญแจสำคัญของเป๊ปครับแต่ผมก็คิดว่ามาดริดชนะในเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับส่วนสำหรับในแนวรุกนะฮะที่จะปั้นเกมรุกนะครับฝั่งซ้ายน่าจะเป็นทางแจ็คกรีลิชนะครับประจำการแน่นอนโดยมีฟิลโฟเดนเป็นสำรองครับฝั่งขวาต้องดูว่าเป๊ปจะเลือกใครนะฮะว่าจะเป็นเบร์นาโดซิลวาก็ลงได้หรือว่าริยาสมาเรสสองคนนี้มีสิทธิ์จะลงเป็นตัวจริงทั้งคู่ครับส่วนสนับสนุนกองหน้าก็จะเป็นเควินเดอบรอยยืนคู่กับอีกายกุนโดกันครับเรียกว่าสภาพทีมพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะฮะพร้อมจะฟาดฟันนะฮะเป็นเกม5ดาวซึ่งต้องบอกว่าจะดุเดือดนะฮะแล้วก็มีเรียกว่าการเข้าทำที่ไม่แพ้เกมของพรีเมียร์ลีกเมื่อวานขอแวะไปหน่อยแล้วกันนะฮะเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนะฮะที่เป็นทีมในการลุ้นหนีตายหรือว่าหนีตกชั้นที่ยิงกันเยอะครับเกมนี้อาจจะยิงกันไม่เยอะนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าเป็นเกมที่มีการบุกแลกกันอย่างสนุกนะครับทีนี้ครับไปดูเรื่องของฟอร์มการเล่นกันบ้างครับทางฝั่งของทีมเยือนนะฮะก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มดีมากถ้าวัดกันนะครับ20นัดหลังสุดเขาไม่แพ้ใครครับทีนี้ถ้าเกิดไปวิเคราะห์นะฮะสำหรับในเกมเยือนก่อนละกันถ้าเป็นเกมเยือน9นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเหมือนทุกอย่างจะดีนะครับทั้งในฟอร์มโดยรวมเกมเยือนและถ้าเกิดเราไปดูนะฮะในฟอร์มสำหรับ16นัดหลังสุดครับตรงนี้เป็นการชนะไปถึง15แล้วก็เสมอไปเกมเดียวเรียกว่าฟอร์มโหดดุดันไม่เกรงใจใครนะครับแต่ผมก็ยังให้มาดริดเพราะอะไรครับฝั่งราชันนะฮะฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับใน5นัดหลังสุดนั้นก็เป็นการแพ้ไปซะ3นะฮะเอาเข้าไปครับเป็นการแพ้ไปซะ2แล้วก็เป็นการไปชนะซะ3นะครับแต่สำหรับในการชนะนั้นล่าสุดเป็นการชนะโอซาซูน่าแล้วก็ได้แชมป์โคปาเดเรนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันส่งผลไปถึงเรื่องของการทุ่มเทก่อนครับเพราะว่าเรอัลมาดริดนั้นในฟุตบอลลาลิกาสเปนน่าจะนะฮะทางปฏิบัตินะครับน่าจะไล่จี้บาร์เซโลนาไม่ทันแล้วนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะมาโฟกัสในถ้วยแชมเปี้ยนลีกมากกว่าแล้วก็เพิ่งได้บอลถ้วยโคปาเดเรนะฮะเป็นการได้บอลถ้วยโคปาเดเรนะฮะในรอบ9ปีมาด้วยนะครับตรงนี้จะมีแรงจูงใจแล้วก็มีกำลังฮึดเพื่อจะลงเล่นในเกมนี้เหมือนกันนะครับน่าจะมาทุ่มเทในเกมนี้ซึ่งแตกต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะพวกเขายังไม่ได้แชมป์อะไรแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกก็นำอาร์เซนอลแล้วก็มีความได้เปรียบมากกว่าก็ยังต้องทุ่มเทครับเพราะว่าพลาดไม่ได้อาร์เซนอลก็รอเสียบครับส่วนใน FA ครับก็รอชิงกับแมนยูแล้วก็ในถ้วยนี้ครับเจอกับทางเรอัลมาดริดทำให้ซิตี้เนี่ยก็ต้องมีความพะวงมากกว่าครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าสำหรับฟอร์มก่อนสำหรับฟอร์มการเล่นนะฮะผมให้ซิตี้เนี่ยได้เปรียบก่อน1คะแนนครับเพราะว่าฟอร์มดีฟอร์มสวยหรูนะ20นัดไม่แพ้ใครชนะมา15นัดใน16นัดหลังสุดนะครับแล้วก็เสมอนะครับส่วนสำหรับมาดริดฟอร์มไม่ดีกว่าแต่สำหรับมาดริดจะได้1แต้มครับได้1แต้มในเรื่องของรายได้ในเรื่องของความทุ่มเทหรือว่าการที่สามารถจะลงทุ่มเทเล่นในเกมนี้ได้มากกว่าซิตี้ที่มีกังวลของทางฟุตบอลอีก3รายการนะฮะทั้งรายการนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการ FA คัพแล้วก็รายการของทาง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้เสมอกันอยู่ 1-1 นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าทำไมถึงให้ทางราชันเป็นผู้ชนะครับปิดท้ายกันที่เหตุผลนะฮะที่ผมจะให้มาดริดนะฮะเป็นผู้ชนะในเกมนี้เมื่อกี้เรียกว่ามี1-1 แล้วนะครับนั่นก็คือว่าสถิติในการเจอกันครับต้องบอกก่อนว่าคู่นี้นะฮะในการเจอกันมานะครับสำหรับใน 6 นัดหลังสุดครับในการเจอกัน 6 นัดหลังสุดคู่นี้ไม่ออกเสมอเลยครับถ้าไม่มาดริดชนะก็ต้องเป็นซิตี้ชนะเรียกว่า มีผลแพ้ชนะมีแต้มกันชัดๆนะครับผมไม่ออกเสมอซึ่งผมก็คิดว่านะฮะในเกมนี้ก็จะไม่ออกเสมอเหมือนกันก็จะมีผลชนะซึ่งทางมาดริดชนะนะครับทีนี้นะฮะถ้าเราไปดูย้อนหลังกันก่อนแล้วกันครับคือซิตี้เนี่ยอาจจะเล่นเก่งนะครับในบ้านที่เอติฮัดครับแล้วก็ในการที่ไม่มีผลเสมอนะฮะหรือว่าเป็นการแพ้ชนะกันใน 6 นัดถ้าย้อนไปดูให้ลึกกว่านั้นครับในการลงเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวก็คือลงเล่นที่บ้านของเรอัลมาดริดนะครับ4 นัดมาดริดชนะไป 3 ซิตี้ชนะไป 1 เรียกว่าในบ้านค่อนข้างจะเป็นฟอร์มที่ได้เปรียบมากกว่านะครับตรงนี้ผมจึงให้เรอัลมาดริดจะเฉือนชนะไปอีก1คะแนนตอนนี้เป็น2-1 แล้วครับและปิดท้ายนะฮะที่อาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่นะฮะสำหรับในเส้นทางของเรอัลมาดริดในปีนี้นะครับเขาตบทีมจากอังกฤษมาทั้งหมดเลยนะครับในรอบ 16 ทีมก็ตบหงแดงลิเวอร์พูลมานะฮะส่วนในรอบนะครับ8ทีมก็ตบเชลซีมานะครับและในรอบนี้ก็เจอทีมจากอังกฤษก็คือซิตี้ครับคิดว่าในนัดแรกนี้การเล่นที่บ้านจะตบซิตี้ได้อีก1ทีมนะครับและอย่าลืมว่าปีที่แล้วนะฮะก็เป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ4ทีมนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นมาดริดนะครับที่เขี่ยซิตี้ตกรอบแล้วตัวเองเนี่ยเข้าชิงนะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ไปนะครับผมคิดว่าสำหรับในเกมค่ำคืนนี้ครับราชชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นจะเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับกุมความได้เปรียบไปก่อนครับโดยสกอร์อยู่ที่เรอัลมาดริด2แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้1นะครับนี่เป็นการพรีวิวจากผมนะครับพีนักเตะนะครับติดตามกันได้สำหรับในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ